การนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่าหนึ่งวันควรได้รับคำแนะนำจ้ะ มาแนะนำ trick สำหรับการฟาร์มเวลสำหรับผู้เล่นที่แบบเป็นผู้เล่นเก่าๆ แล้วก็เวลขึ้นยาก จะมีอะไรกันบ้างนั้น เราไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับทุกคนให้เราซื้อ Booster อี เอ็กซ์ พี เนี่ยก่อน เพราะว่าอันนี้นะครับเป็นตัวที่แบบทำให้เวลเราขึ้นไวถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะทุกคน อ่าถ้ามี ruby เนี่ยก็สามารถใช้ ruby ซื้อได้เลยแค่สาม ruby ใช้ได้สามชั่วโมงนะฮะทุกคนก็ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอืมอย่างที่สองนะสำหรับการอ่าฟาร์มนะครับทุกคนเราจะไม่ฟาร์มใน stage หลักนะครับเราจะฟาร์มใน stage พิเศษนะครับซึ่งด่านที่ได้เวลเยอะที่สุดเนี่ยณตอนนี้นะก็จะเป็นด่านโคลโบครับทุกคนอืมก็ตั้งแต่ด่านหกเป็นต้นไปนะฮะก็เป็นอ่าตั้งแต่ด่านสี่แล้วกันสี่ ห้า หกนะครับเล่นทุกวันนะครับบอกเลยได้เลยว่าเวลเนี่ยขึ้นไวแน่นอนนะครับ สำหรับการฟาร์มเวลนะฮะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูแล้วกันว่าอ่าขึ้นไวขนาดไหนด้วยความที่ด่านนี้นะครับมันไม่มีป้อมด้วยนะครับมันก็เลยเล่นง่ายด้วยนะครับเล่นง่ายขึ้นอืมสำหรับใครที่มีทีม พี ร้อยสามารถเอามาเล่นในด่านนี้ได้เลยนะครับทุกคนอ่าอ่าดูนะแปดสิบสาม แปดสิบสี่เนี่ยถือว่าขึ้นขึ้นเร็วเพราะว่าถ้าเราฟาร์มอ่าทั้งเดือนเดือนนี้ก็คือขึ้นแน่นอนนะครับหลายเวลเลยแหละเออหนึ่งด่านที่แนะนำนะครับก็คือด่านกะโหลกหินอมตะนะครับก็คือด่านนี้บอกได้เลยว่าเวลก็ขึ้นเยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ค่อยมีทีมโหดๆเนี่ยก็ต้องอาศัยเพื่อนนิดนึงนะครับทุกคนสำหรับด่านนี้เนี่ยก็อาจถือว่าเล่นยากนะเออก็ก็ถือว่าเล่นยากพอสมควรนะครับสำหรับด่านนี้ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมเป็นผู้เล่นเก่าแล้วไงก็พอมีตัวอยู่ก็สามารถเล่นด่านนี้ได้นะครับถ้าเล่นแล้วเนี่ยสำหรับด่านนี้นะมันก็จะ drop material ต่างๆด้วยนะครับก็คือเอาไว้อ่าอัพ ranger แล้วก็หรือว่าเอาไปย่อยนั่นเองนะครับเอาไปย่อยแบบแลกแร่ม่วง เออแร่กลางต่างๆนะครับก็สามารถเอาไปแลกได้นะครับอันนี้ก็เวลขึ้น เยอะกว่าเมื่อกี้ เยอะกว่าอ่าด่านโคลโบนะครับขึ้นมาสองขีดเลยนะฮะทุกคนเมื่อกี้มันเด้งมาให้เห็นต่อหน้าต่อตานะฮะเออนี่เห็นไหมก็เทคนิคการฟาร์มเวลก็จะไม่มีประมาณนี้ อ่าส่วนทำไมที่ผมไม่แนะนำให้เล่น stage หลักเนี่ยเพราะว่า อืม ถึงเราจะไปเล่นด่านสุดท้ายอ่ะอย่างนี้ใช่ไหม ด่านสุดท้ายใช่ไหม อ่าถ้าใครที่เล่นได้ใช่ไหมอ่าก็เล่นด่านสุดท้ายไปนะครับอ่าลองลองลองเล่นให้ดูนะว่าเวลเวลจะขึ้นไหมนะครับเวลจะขึ้นไหม เวลจะขึ้นหรือเปล่า ยังไงเวลจะขึ้นไหมนะครับเวลจะขึ้นไหม ก็บอกได้เลยว่าเวลเนี่ยมันมันมันจะไม่ขึ้น เพราะว่า stage หลักนะครับมันเป็น stage ที่ เอ่อค่อนข้างที่จะเล่นก็ก็ถือว่าง่ายอยู่พอสมควรนะครับก็ถือว่าเล่นง่ายอยู่พอสมควร เออซึ่งเหตุผลแบบนี้แหละนะครับที่เวลไม่ค่อยขึ้นเห็นไหมเวลมันไม่ขึ้นนะครับเวลเวลมันไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่นิยมในการฟาร์มเวลในใน stage หลักนะครับก็เน้นเป็น stage พิเศษแทนละกันเนาะอืม ส่วนอาร์ตหลักนี่ก็ไว้ฟาร์มแบบ เอาไว้ฟาร์มแบบเขาเรียกว่า เอ่อในส่วนของอืมพีร้อยต่างๆ ก็ว่ากันไปนะโอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ